เรื่องลับๆฉบับเจ้าป่า
วันนี้จะพาไปรู้จักกับสิงโตนำโชคนะคะอ๋อ่ไม่ใช่
ไม่ใช สิงโตเจ้าป่า
เป็นสิงโตเจ้าป่าจริงๆ เขามีความลับมากมายที่อยากมาแชร์ให้ฟังกันคุณผู้ชม
อืม อืม
อันแรกนี่ฮะไปดูกันว่าเจ้าสิงโตตัวนี้เขาบอกว่าอยู่ในตระกูลเดียวกับแมวใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องอยู่ในตระกูลเดียวกัน
ต่างกันตรงไหนรู้ไหมพี่
ขนาด
อืมก็ใช่
อืม
การอยู่ร่วมกัน
อ๋อ
สิงโตเนี่ยเขาจะมีฝูงของเขาพี่นิกอยู่ร่วมกันเนี่ยตั้งแต่สองไปจนถึงแบบว่าเป็นสามสิบตัวเลยทีเดียว
ใช่ โอ้โฮ อยู่เป็นหมู่บ้านเหรอ
อืม ใช
จัดส่รรเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ใช
ใช่ ศุภาลัยปาร์คหนึ่งไม่ใช่นะฮะข้อต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่สิงโตล่าเหยื่อมันจะสามารถวิ่งได้ประมาณ
่
แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
เร็วมากคุณผู้ชมเออไม่น่าเชื่อ
เร็วมากแต่ในขณะเดียวกันโอกาสพลาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ใช่ เพราะว่าไม่ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นเจ้าป่าแล้วทุกครั้งการล่าของคุณน่ะจะได้
อืม อ่า
แต่ถึงมีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณน่ะล่าพลาด แล้วก็สังเกตว่า
ใช่
เอ่อ ในสารคดีหลาย ๆ เรื่องอะสิงโตจะผอมโซเป็นเรื่องปกติเลย
อืม ใช่ ก็สงสารด้วยแต่ก็ไม่อยากโดนล่าเหมือนกันคุณผู้ชมนะคะ
อืม <laughs> ค่ะ
อันต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าการคำรามนะคะของสิงโตแบบบอกว้า
อืม โอ้โฮ
โอ้เออนะพี่นิกอ่ะจะอาเจียนเอาไม่ใช่เขาบอกว่ามันดังไปไกลถึงแปดกิโลเมตรเลยนะ
ได้ๆ <laughs> เฮ้ยจริงเหรอเวอร์
ใช่ จริงๆ อันนี้คือเป็นการส่งสัญญาณจะได้ยินยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยก็คือดังกว่ารถแห่บ้านเราแน่นอนคุณผู้ชม
<chuckles> อืม ค่ะ <laughs>
นะคะ
ค่ะ
ต่อไปเขาบอกว่าที่สิงโตได้ฉายาเจ้าป่าจริงๆแล้วตัวเมียมากกว่าที่เป็นเจ้าป่า
อืม ถูกต้อง คือเราต้องรู้พฤติกรรมการล่าและการแบบว่า
อืม
เอ่อ ต่อสู้ของตัวเมียที่จะมีบท่บาทมากกว่าตัวผู้
ใช
ตัวผู้ทำอะไร
ถูก
วัน ๆ น่ะ นอน นอนเสร็จสืบพันธุ์
<laughs> สุพรรณไอ้นี่ไงคะดูแลซาเลมไงคะ
เออ โอ๊ย
นะฮะแบบไม่ให้ใครมาแย่งไปได้อย่างนี้ค่ะพี่นิก <laughs> อันเนี้ยน่าตกใจมากพี่นิกเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะคะสิงโตมีความแข็งแรงแต่ไม่เท่าเสือโคร่งค่ะ
เดี๋ยว ๆ ๆหยิกเลย หยิก อืม ค่ะ อ้าว แล้วทำไมเป็นเจ้าป่าอะ
ก็นั่นน่ะสิด้วยความที่เขามีแผงคออลังการเหมือนว่า
อ๋อ
คุมขน fur ก็เลยแบบได้แต่งตั้งให้เป็นราชาเป็นแบบเจ้าป่าไป
อา ๆ ๆ ๆ <laughs> คือจริง ๆ ในสังคมของสัตว์ทั้งหลายอะ
ครับ
ก็อาจจะไม่ได้แต่งตั้งให้เจ้าสิงโตเป็นราชาหรอก แต่ด้วยความมนุษย์ไง
ใช่ อืมเห็นว่ามีแผงคออืม
เราพวกเราเนี่ยแหละ เออแบบอุ๊ยสวยงาม อะไรเงี้ย
ใช
อาแต่งตั้งให้เขาเป็นเจ้าแห่งป่า
่
อืม
อุ๊ยได้เหรองั้นอย่างนี้ถ้าหนูเกิดเป็นสัตว์หนูก็มีเครื่องหัวอลังการคือหนูก็เป็น
<chuckles> อาก็อาจจะเป็นเจ้าได้ไง <laughs>
เป็นราชินีหนูเป็นราชินีนะคะคุณผู้ชมอันต่อไปอันนี้น่ารักมากคุณผู้ชมเขาบอกว่านอกจากเสียงคำรามแล้วอะค่ะสิงโตยังสามารถทำเสียง
ค่ะ อืม
อย่างนี้ได้ด้วยอะ
เอ๊ะ เหมือนแมวเลยเหรอ?
ใช่จริงๆเขาก็คือแมวยักษ์แต่ปกปกติเราจะชินกับการที่สิงโตคำรามแต่จริงๆเขาทำเสียงแบบนี้ได้ด้วยอืมน่ารักมากคุณผู้ชมถ้าอยากรู้ว่าสิงโตมีอะไรที่แบบว่าน่าประหลาดใจกว่านี้อีกต้องติดตามสารคดีที่ช่องของเรานะจ๊ะ
อา อาใช่